มีเหตุคนร้ายเหรอคุณ ควงปืนชิงทรัพย์ร้านทองกลางห้างดังที่ไหน
ใช่ ค่ะ โอ้เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณก่อนเก้าโมงนิดๆนะคะที่ชลบุรีใช่ในห้างดังเลยนะคะอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะคนร้ายเป็นชายหนึ่งคนค่ะคุณฟังคุณผู้ชมเข้าไปก่อเหตุชิงทองนะคะภายในห้างทองดังกล่าวเนี่ยที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าชื่อดังนี่แหละนะคะได้ทองไปเป็นทองรูปพรรณหนักสิบบาทนะคะจำนวนสองเส้นแล้วก็หนักเก้าบาทอีกด้วยจำนวนอีกสองเส้นก่อนที่จะเอาทองเนี่ยใส่กระเป๋าแล้วก็วิ่งหนีไปออกจากห้างไปเลยนะคะแต่ที่สำคัญเขามีอาวุธปืนคุณ
ใจกลางเมืองชลบุรี ค่ะ อืม อืม ค่ะ อื
นะคะอันนี้อันตรายมากๆนะคะโดยรูปพรรณของคนร้ายบอกคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก่อนนะคะเผื่อใครพบเห็นนะเป็นผู้ชายค่ะสวมเสื้อแขนยาวสีเทาดำสวมหมวกสีชมพูใส่แมสปิดบังใบหน้ากางเกงขายาวนะคะคือตอนเกิดเหตุเนี่ยทำทีเข้ามาจะซื้อทอง
ม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ก็ยังไม่เก้าโมงเลยจริงๆห้างเขาก็ยังไม่เปิดนะเออร้านเขาก็ยังไม่เปิดด้วยแต่เหมือนอาศัยช่วงแบบโอ๊ยคนยังไม่เยอะอะไรอย่างงี้เข้ามาทำทีว่าเอ้ยจะซื้อทองนะแล้วก็นี่ค่ะใช้อาวุธปืนนะคะเออนะคะไปจี้พนักงานนะคะแล้วก็กวาดไปนะคะซึ่งนะคะระหว่างที่หลบหนีค่ะ
อื ม อืม ค่ะ โอ้ ขู่อืม
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบ
อืม
เขาไปเจอพอดีเลย
ค่ะ
นะคะก็เลยวิ่งติดตามคนร้ายไป
อ๋อ
นะคะแต่คนร้ายค่ะคุณใช้ปืนปุ๊บฟึบยิงใส่ ทางเจ้าหน้าที่หลบทันเหมือนนี่ Mission Impossible
อืม เหรอ หลบหลีก
เออ
หลบหลีกเลยเหรอ?
นะคะแต่กระสุนปืนไปโดนไปโดนหมวก
ค่ะ
ที่ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสวมมาเออนะคะดีนะไม่โดนเข้าที่ตัวนะ
อื ม ใช่ไหม โดนหมวกนะคะเออ
เออนะคะก็ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าก็แย่งปืนมาได้แต่คนร้ายหนีไปนะคะแล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะแต่ว่าก็นิดหน่อยเล็กน้อยนะคะซึ่งตอนนี้ยังหาตัวอยู่นะ
อืม ค่ะ อืม อา ยังติดตามตัวคนร้ายคนนี้อยู่นะคุณผู้ฟัง
อืม
นะคะ
ใช่ค่ะรวมแล้วนะคะทองที่คนร้ายได้ไปน้ำหนักรวมสามสิบแปดบาทค่ะ
อืม
นะคะท่านใดที่พบเห็นนะสามารถแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยหนึ่งเก้าหนึ่งเลยนะคะเบอร์ที่แบบจำง่ายแล้วก็เร็วที่สุดแล้วนะคะ
ค่ะ อืม นะ